อิทธิพรประธานกกตลงนามคำสั่งนับคะแนนใหม่สสเขตและบัญชีรายชื่อ สี่สิบเจ็ด หน่วย ใน สิบหก จังหวัดนะครับโดยให้นับคะแนนใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้หลังพบนับคะแนนไม่ถูกต้องนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช กามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองของไทย พี บี เอส นะฮะรายงานว่านายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งได้ลงนามในคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่นะครับหลังจากที่กกตได้รับรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งแล้วปรากฏว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้องครับจึงสั่งให้นับคะแนนใหม่ ใน สี่สิบเจ็ด หน่วยนะฮะก็คือ สิบหก จังหวัดโดยให้นับคะแนนใหม่ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานครนะฮะนับคะแนนใหม่สสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบ แขวงบางซื่อเขตบางซื่อ เขตเลือกตั้งที่เจ็ดนะครับหน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มนะเขตเลือกตั้งที่ สิบห้า แล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ด แขวงแสนแสบเขตมินบุรีเขตเลือกตั้งที่ สิบแปด แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อนะครับหน่วยเลือกตั้งที่ สาม แขวงบ้านบาท เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะฮะหน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ด แขวงสะพานสองเขตวังทองหลาง เขตเลือกตั้งที่ห้าและก็หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด แขวงคลองต้นไทร เขตคลองสานเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับก็จะมีพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับชุมพรจังหวัดตรังจังหวัดนครนายกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดแพร่จังหวัดลพบุรีจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสระบุรีจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดตามที่ผมมีการประกาศไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ท่านใดมีสิทธิ์มีเสียงนะฮะคงจะต้องมีการจับจ้องการนับคะแนนครั้งใหม่ ในรอบนี้นะครับว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร ฝากติดตามนะครับรายละเอียดทุกช่วงข่าวของ ไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม นะฮะและก็สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย พี บี เอส และก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส นะฮะ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ